สวัสดีค่ะ MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญที่คนไทยในอเมริกาหลายคนอาจจะไม่รู้ กฎหมายบางอย่างนั้น ถ้าเกิดคุณเผลอทำผิดโดยไม่รู้ตัวอาจจะทำให้คุณติดคุกเลยก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงกฎหมาย ห้า เรื่องที่คนไทยควรรู้เมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกาค่ะ เรื่องแรก ห้ามขับรถถ้าไม่มีใบขับขี่ในอเมริกา หลายคนเข้าใจว่าใบขับขี่สากลที่เราได้มานั้นสามารถที่จะใช้ได้ตลอด ที่จริงแล้วบางรัฐนั้นสามารถใช้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณโดนจับอาจจะโดนเสียค่าปรับหรือแม้แต่กระทั่งต้องไปขึ้นศาลค่ะ ขอยกตัวอย่างรัฐอิลลินอยส์ที่มดอาศัยอยู่เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขับรถโดยที่ไม่มีใบขับขี่ถูกต้องตามกฎหมาย เราเนี่ยจะมีความผิดในระดับ Class B Misdemeanor แล้วก็อาจจะโดนปรับสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย เหรียญ แล้วก็จำคุกไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ เรื่องที่สอง ห้ามตีลูกแรงๆ หรือว่าทำโทษเด็กต่อหน้าคนอื่นนะคะ ใน ในไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องปกติมากๆที่พ่อแม่ตีลูก หรือว่าผู้ใหญ่ตีเด็กเพื่อที่จะสั่งสอน แต่ในอเมริกาเนี่ยเขาถือว่าเป็น child abuse นะคะ ซึ่งมันก็จะมีเคสกรณีที่คนไทยที่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆไม่รู้ หรือบางคนเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่มือใหม่ หรือว่าบางคนเนี่ยอยู่อเมริกาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ไม่รู้เรื่องนี้นะคะ อันนี้มันเกิดกับคนใกล้ตัวแล้วก็มีเพื่อนและคนรู้จักของพี่มดโดยตรงด้วยนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยก็จะมีผู้หวังดีหรือมีป้าข้างบ้านเนี่ยโทรแจ้งตำรวจนะคะ ซึ่งคุณอาจจะโดนสอบสวนสอบสวนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณขู่ที่คุณขู่ เด็กหรือว่าคุณ ทำโทษเด็กในที่สาธารณะแบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าไปเล่นนะคะ ที่แบบถ้าเกิดจะไปพูดขู่ลูกบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับบ้านเนี่ยจะโดนตีจะโดนเพี้ยเพี้ยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ายิ่งคุณไปอยู่ตรงสนามเด็กเล่นหรือพาลูกไปเล่นกับเพื่อนเรียกว่า play date กับพ่อแม่หรือครอบครัวหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย อย่าไปเผลอทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่คนอื่นนะคะ เขาอาจจะโทรแจ้งตำรวจฟ้องร้องคุณได้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าในอเมริกาเนี่ยมันมีอยู่ สิบเจ็ด รัฐนะคะ ที่โรงเรียนรัฐบาลหรือโรงเรียนเอกชน เขาอนุญาตให้ครูสามารถจะตีเด็กได้หรือลงโทษเด็กได้ ไอ้การทำร้ายไม่ใช่ทำร้ายการตีเด็กหรือการลงโทษเด็กทางร่างกายเขาจะเรียกว่า corporal punishment นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายใน สิบเจ็ด รัฐนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นแมปให้ดูนะคะว่ามีรัฐอะไรบ้างค่ะ อลาบามา อาริโซนา อาร์คันซอ ฟลอริดา จอร์เจีย ไอดาโฮ อินเดียนา แคนซัส เคนตักกี้ ลุยเซียนา มิสซิสซิปปี มิสซูรี นอร์ทแคโรไลนา โอคลาโฮมา เซาท์ เซาท์แคโรไลนา เทนเนสซี เท็กซัส ไวโอมิง สิบเจ็ด รัฐนี้เนี่ยเขาอนุญาตให้ครูสามารถที่จะลงโทษเด็กได้ ถ้าเกิดว่าเด็กทำผิด กฎหรือทำผิดระเบียบวินัยหรือว่าไม่เคารพครูนะคะ ซึ่งไอการทำโทษเนี่ยก็อาจจะเป็นการ การตีก้นหรือว่าอาจจะให้การเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ ให้ไปยืนกางขาหน้าห้องอะไรแบบนี้คล้ายๆกับที่เมืองไทยหรืออาจจะแบบว่า ให้ไปวิ่งรอบสนามห้ารอบทำนองนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีอยู่รัฐเทนเนสซีนะคะตอนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะรณรงค์แล้วก็ออกกฎหมายมาเพื่อที่จะแบนการทำโทษโดยการตีเด็กนะคะมดอยากรู้ว่ามีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนบ้างที่อยู่ใน สิบเจ็ด รัฐนี้แล้วเคยมีลูกเนี่ยโดนครูตีหรือเปล่านะคะแล้วถ้าเกิดว่าลูกคุณโดนครูตีเนี่ยลูกคุณทำผิดอะไรแล้วคุณมีความคิดเห็นอย่างไรว่าครูควรจะตีเด็กไหม มดอยากรู้ว่าคุณอยากจะให้ไอ้การตีเด็กการที่ครูสามารถจะตีเด็กได้เนี่ย เขายกเลิกกฎระเบียบนี้ไปไหมคืออยากจะแบนสิ่งนี้ไหมนะคะลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะมดอยู่รัฐอิลลินอยส์เนี่ยคือรัฐอิลลินอยส์เป็นรัฐที่ เขาห้ามนะคะห้ามตีเด็กทำไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นครูจะเป็นพ่อแม่เนี่ยมันผิดกฎหมายเลยนะคะ ซึ่ง ทางโรงเรียนที่เขาต้องการที่จะแบนเรื่องนี้เนี่ยนะคะรัฐเทนเนสซีเนี่ยยกตัวอย่างรัฐเทนเนสซีเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยครูเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะตีเด็กนะคะตามหลักแล้วเนี่ยครูเป็น educator ครูก็น่าจะมีหน้าที่แค่ สั่งสอนให้ความรู้เด็กใช่ไหมคะส่วนในเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยก็สามารถที่จะมีเทคนิคหรือมีวิธีที่จะสร้างวินัยได้นอกจากการตีและไอ้การตีลูกหรือการลงโทษลูกหรือการสร้างระเบียบวินัยให้กับเด็กเนี่ยมันควรที่จะเริ่มต้นจากที่บ้านเริ่มต้นจากพ่อแม่และเป็นเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของพ่อแม่ไม่ใช่ครูทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็มาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรอืม เรื่องที่สามห้ามทำงานรับเงินสดและไม่จ่ายภาษีเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสสำคัญแล้วก็จำเป็นที่ทุกคนจะต้องรู้มากๆนะคะ ในกรณีของคนที่ทำงานร้านอาหารร้านนวดและคุณรับเงินสดแล้วคุณทำงานไม่จ่ายภาษีถือว่าผิดกฎหมายถ้าเกิดว่าโดนจับได้ ไอ อาร์ เอส เขาเอาคุณอ่วมเลยนะคะจะโดนเสียค่าปรับนะคะโดนดอกเบี้ยแล้วก็โดนจำคุกด้วยในบางกรณีมันขึ้นอยู่กับว่าคุณติดหนี้ tax เขาเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันอาจจะมีผลกระทบกับการขอกรีนการ์ดหรือผลกระทบกับการสอบสัญชาติของคุณ หรือในบางกรณีถ้าเกิดว่าคุณเป็น citizen แล้ว แล้วคุณหลีกเลี่ยงภาษีเนี่ย คุณอาจจะโดนถอดถอนสัญชาติด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่อง tax evasion หรือการหลบเลี่ยงหลีกเลี่ยงภาษีเป็นสิ่งที่คนไทยในอเมริกาเนี่ยรู้กันดี รู้แต่ก็ยังทำผิดทำพลาดกันเยอะนะคะ อันเนี้ยมันก็มีจะเรียกว่าหลายๆคนจะให้เหตุผลต่างๆนานาจะมีข้ออ้างมากมายในเรื่องนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมดก็แค่อยากจะมาเตือนทุกคนนะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยเสียภาษีไปเถอะค่ะ ทำ ทำงานเสียภาษีเข้าระบบไป เพราะว่าไอ้เงินที่เสียภาษีมันไม่ได้ไปไหนเลยนะคะทุกคน คุณสะสมเข้าไปใน Social Security ของคน เดี๋ยวคุณก็จะได้เงินคุณคืนกลับมาตอนเกษียณนั่นเองจ้ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าคุณไปละเมิดกฎหมายตัวนี้ ไอ้ tax evasion เนี่ยนะคะ อ่านในเว็บไซต์ของ ไอ อาร์ เอส เนี่ยเขาก็บอกไว้โดยตรงเลยนะคะว่ามันเป็นความผิดทางอาญานะคะทุกคน คุณจะมีโทษปรับสูงสุดถึง หนึ่งแสน เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วก็จะโดนจำคุกไม่เกิน ห้า ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแสนเหรียญนะมันดูแล้วมันไม่ได้เยอะอะไรมากมาย แต่จริงๆนะคะทุกคนมันจะไม่ใช่แค่แสนเหรียญ เวลาที่เขามาปรับคุณเนี่ยเขาจะดูเขาจะคำนวณว่าคุณน่ะติดหนี้ ไอ อาร์ เอส เนี่ยเท่าไหร่ ติดหนี้มากี่ปีแล้ว มันจะโดนทั้งแบบทบต้นทบดอกนู่นนี่นั่นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่ หนึ่งแสน เหรียญนะคะ มันอาจจะกระโดดไปเป็น ห้าแสน เหรียญ แล้วถามว่าเราจะมีเงินมาจ่ายเขาได้อย่างไร ใช่ไหม โดนจำคุกอีกนะ มันจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะ ก็เป็นห่วงพี่น้องคนไทยทุกคนนะคะ ยิ่งคนที่เพิ่งย้ายมาในอเมริกาใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ แล้วคนที่อยู่มานานแล้วเนี่ยบางรุ่นเก่ารุ่นใหญ่เนี่ยเขาก็จะส่งต่อบอกเรื่อยๆว่าเฮ้ยทำงานรับเงินสดรับใต้โต๊ะดีกว่าไม่ต้องไปเสียภาษีอะไรเงี้ยเสียภาษีแล้วมันอาจจะทำให้เงินคุณเนี่ยลดเหลือแบบลดน้อยลง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลของคุณเลยนะคะว่าคุณเลือกที่จะทำให้ถูกต้องหรือว่าคุณเลือกที่จะได้เงินเยอะวันนี้แต่พอในอนาคตเนี่ยคุณก็อาจจะไม่ได้ benefit อะไรใดๆนะคะ ก็ลองไปคิดดูแล้วกันค่ะ เรื่องที่สี่ ห้ามใช้ Social Security ปลอมเด็ดขาด หรือห้ามเอา Social Security ของคนอื่นมาใช้ คุณจะมีเรียกว่าคดีความที่เรียกว่า Identity Theft นะคะ ซึ่งมันเป็นคดีอาชญากรรม มันเป็นความผิดทางอาญา ถือว่ามีโทษรุนแรงนะคะ คุณอาจจะโดนจำคุกอย่างน้อย ห้า ปีนะคะ ซึ่งไอ้การเอา Social Security Number ของคนอื่นมาใช้เนี่ย บางคนบางที่เนี่ยเขามีการขายด้วยนะคะ เรียกว่ามัน มันเป็นเบอร์เถื่อนหรือเป็นเบอร์ของคนที่ตายไปแล้ว แล้วเอากลับมาใช้ใหม่ พี่มดเคยเจอเมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วนะคะ มีน้องเนี่ยหลังไมค์มาถามนะคะ เรื่องที่ว่าจะไปขอยืม Social Security ของเพื่อนมาใช้ พี่มดก็บอกว่าบ้าทำไม่ได้นะคะ คือน้องคนนี้เนี่ยเขาเข้ามาในอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยว แล้วก็ไปทำงานที่ร้านอาหาร แล้วก็ไปรู้จักกับ เพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยถือวีซ่านักเรียน แล้วก็กำลังจะเรียนจบแล้ว แล้วก็จะกลับเมืองไทยใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยไอ้น้องคนนี้ก็เกิดอยากจะทำงาน อยากจะไปทำงานที่อื่น แล้วเขาแบบขอเบอร์ Social Security เนี่ย พอไม่มีปุ๊บก็ไปขอเพื่อน ส่วนเพื่อนเนี่ยก็ให้เฉยเลยนะคะ เพราะว่าตัวเองจะกลับเมืองไทยแล้วก็จะไม่ใช้ ซึ่งถามว่าทำได้ไหม คือทำไม่ได้ทั้งกรณีเลยนะคะ หนึ่ง ถือวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยก็ไม่ควรทำงานแล้วมันผิดกฎหมาย สอง ถึงแม้ว่าเพื่อนคุณเนี่ยจะอนุญาตให้ใช้เบอร์ Social Security เนี่ยมันก็ผิดคุณไม่สามารถที่จะเอาของเพื่อนคุณมาใช้ได้ มันก็จะไปเข้าข่าย Identity Theft เนี่ยแหละจ้ะ คืออย่าหาทำนะคะ ทำไม่ได้เด็ดขาดค่ะ คุณเนี่ยอาจจะโดนจำคุกอย่างน้อย ห้า ปี และโดนดำเนินคดี แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเกิดที่จะเกิดเรียกว่าจะไปขอใบเขียวเนี่ย คุณจะมีปัญหามากๆนะ เขาจะไม่อนุมัติใบเขียวให้กับคุณนะคะ อืม เรื่องที่ห้า ห้ามซื้อขายของเถื่อนของปลอม ยกตัวอย่างเช่นกระเป๋าแบรนด์เนมปลอม หรือบุหรี่ไฟฟ้าปลอมๆ หรือว่าที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้รับอนุญาตนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนไทยในอเมริกาหรือคนไทยเราเนี่ยทำกันเป็นเรื่องปกติ ถือว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเฉยๆอ่ะ คิดว่าเฮ้ยมันไม่เห็นผิดกฎหมายเลย เมืองไทยเขาก็แบบซื้อของปลอมซื้อของก๊อปกันเยอะแยะไปอะไรแบบนี้ แต่ว่าที่อเมริกาไม่ใช่นะคะ คือมันมันจะเรียกว่าเป็นเขาเรียกว่า counterfeit goods ก็คือการปลอมแปลงไม่ว่าจะเป็นการผลิตหรือการจำหน่ายการซื้อขายสินค้าปลอมแปลงหรือสินค้าก๊อปปี้เนี่ยมันมันเป็นความผิดทางอาญาภายใต้กฎหมายของรัฐบาลกลางนะคะ ซึ่งมันจะมีโทษเรียกว่าคุณอาจจะโดนปรับสูงสุดเนี่ยห้าล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็จำคุกไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะคะ อันนี้มันค่อนข้างรุนแรงมากนะคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีกรณีของคนแล้วถ้าเกิดว่าอ้าวไม่ได้ขายไม่ได้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายไม่ได้เป็นคนผลิตน่ะแค่ซื้อเฉยๆเพราะมันแบบมันจะผิดด้วยหรอแบบเนี้ยมันจะมีเคสนะคะจำไม่ได้แล้วประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยมีน้องคนหนึ่งอ่ะหลังไมค์มาถามพี่มดนะคะว่ากำลังจะเดินทางเข้าอเมริกาด้วยวีซ่าคู่หมั้นแล้วทีนี้เนี่ยหนูว่ามีกระเป๋าหลุยส์วิตตองเนี่ยแต่เป็นของปลอมนะพี่เป็นก๊อปเกรด เอ เลยเนี่ยเหมือนเป๊ะเลยอย่างเงี้ยถือเข้ามาใช้ที่อเมริกาได้ไหมมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะพี่มดก็บอกไปเลยว่าเอาแบบชัวร์ๆสบายใจเนี่ยไม่ต้องเอามาเลยไอ้ของปลอมของก๊อปอะไรเนี่ยเก็บเอาไว้ที่เมืองไทยไปเลยนะถ้าเกิดว่า อ่ะเพราะว่าพี่มดไม่ให้ไม่อยากให้มีปัญหาตอนที่ผ่านตมเพราะว่ามันมีกฎเกณฑ์ไงคือ เวลาที่คุณจะเอาสินค้าหรือเอาอะไรมาในอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปถือของปลอมมาแล้วคุณไปโดนจับได้โดนตรวจแบบเกิดแจ็คพอตแตกอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเกิดซวยขึ้นมาโดนตรวจเนี่ยแล้วคุณไปแบบถ้าเกิดไปโกหกตมว่าเป็นของจริงหรือของจริงไปบอกของปลอมของปลอมบอกของจริงอะไรอย่างเงี้ย มันจะซวยเอานะก็คือไม่ต้องเอามาถ้าเกิดอยากได้ของจริงของแท้มาซื้อที่อเมริกาเลยแล้วกันนะจ๊ะ ซึ่ง อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องระวังนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำผิดทำพลาดไปเนี่ยเขาถือว่ามันเป็นกฎหมายอาญาแล้วพอคุณมีคุณมีประวัติไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งผลเสียในอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบการทำงานหรือการขอขอใบเขียวหรือการขอสัญชาติต่างๆนานาอาจจะมีผลกระทบบ้างเล็กๆน้อยๆตอนที่เขาเช็คประวัติของคุณนั่นแหละจ้ะ ดังนั้นเนี่ยก็ระวังเอาไว้นะคะแล้วเนี่ยก็จะเป็นห้ากฎหมายที่คนไทยหลายคนเนี่ยบางคนก็รู้บางคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะรู้แล้วแต่ก็ยังทำอยู่ก็ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องคนไทยหลายๆท่านนะคะที่เพิ่งจะย้ายมาในอเมริกาใหม่ๆหรือบางคนเนี่ยอยู่มานานแล้วแต่ว่าอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะกดไลค์กดแชร์ได้ตามสบายใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ติดตามกันนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีวันดีๆนะคะบ๊ายบาย อ๋อมดลืมบอกไปค่ะข้อมูลที่มดนำมาแชร์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวมดจะแปะลิงก์ อ้างอิงทุกสิ่งทุกอย่างที่มดพูดเนี่ยมันจะมีกฎหมายของแต่ละตัวที่มดพูดมาทั้งห้าข้อเนี่ยใครอยากจะเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีเรื่อง ไอ อาร์ เอส เรื่องของปลอมเรื่อง การขับรถอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์อ้างอิงข้อมูลเอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอไปอ่านกันดูได้ค่ะบ๊ายบาย